สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจำกันได้ไหมสิงโตนำโชคเปลี่ยนลุคใหม่ถอดเสื้อถ่ายแบบโชว์ซิกแพคแน่นๆทำเอาอินสตาแกรมของนักร้องเสียงดีสิงโตนำโชคสั่นสะเทือนทั้งโซเชียลเมื่อมีเหล่าคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับเขามาคอมเมนต์กันแบบรัวๆหลังจากนักร้องหนุ่มสิงโตปล่อยภาพถ่ายแบบลุคใหม่สุดแซ่บเล่นเอาสาวน้อยสาวใหญ่ถึงกับใจคอไม่ดีเลยทีเดียวล่าสุดสิงโตนำโชคปล่อยภาพถ่ายแบบลุคใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนกับการถอดเสื้อโชว์เนื้อหนังมังสาและซิกแพคแน่นๆหกแพ็คที่เจ้าตัวปลุกปั้นออกกำลังกายมาพักใหญ่พร้อมกับท่าโพสสุดปังและอินเนอร์จัดเต็มแบบสุดๆเล่นเอานายแบบมืออาชีพถึงกับร้อนๆหนาวๆไปตามๆกันในขณะที่เหล่าคนในวงการบันเทิงจำนวนมากพอเห็นภาพถ่ายแบบลุคใหม่ของสิงโตแล้วถึงกับตะลึงหนักมากกระหน่ำเข้ามาคอมเมนต์แบบรัวๆอาทิซีศิวัฒน์เผยว่าเชดด้านแอมพีรวัตรคอมเมนต์ว่ายังหล่อเลยพ่อฝั่งมอสปฏิภาณแสดงความคิดเห็นว่าดีครับส่วนคุณแม่ป้ายแดงก้อยรัชวินเผยว่าโอ้โหรวมถึงบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กับความแซ่บงานดีของสิงโตนำโชคกันแบบรัวๆอาทิโหอีพ่ออีแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเกินไปแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพระเจ้าแซ่บมากพ่อคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโคตรเท่เลยพี่สิงโตคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเท่มากเลยและลุคนี้เกินต้านมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ